โอ้ยมือใหญ่โตโลกังลูกค้าประกันสังคมจังหวัดคอนค่อยว่าเล็กๆล่ะค่ะ ข้าไปเลยข้างนอกโรนี่ทักได้ข้างนอก โอ้ ใหญ่โตหนูมือ ประกันสังคมจังหวัดคอน นู่พนักงานข่าวลุยนู่ เฮเอยินโอ้ยสะอาดปลอดโปร่ง หลงสบายมาประกันสังคมพี่น้องเออ นี่ขังเรกนะขังเรกเลยตื่นเต้นมากต่อเดี๋ยวเนี่ยอีหมาสอบถามว่ามาตราสี่สิบเขาสมัครผันปลือ เขามีในส่วนของสิทธิประโยชน์ผันปลือ มาเร็วถ้าไม่หมดถ้าไม่หมดอยากรู้อะไรถามตรงนี้เลยค่ะถามที่นี่เลยค่ะ เฮ้ยพี่คะพอดีเนี่ยมาดามต้องการที่จะมาสมัครมาตราสี่สิบเนี่ยทำยังไงบ้างคะ
อ๋อติดต่อด้านนู้นเลยครับ
เอา เลตเติ้ลเป็นอะไรคะมายืนตรงนี้อ่ะ
จะมาสมัครเหมือนกัน
ขอบคุณนะคะคุณพี่
ครับ
คุณมาสมัครเหมือนกันไง สวัสดีคะ
สวัสดี่ค่ะ วันนี้รับบริการเรื่องอะไรดีคะ
เดี๋ยวสวยมากเลย พนักอะไรสวยแบบนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
อย่างนี้ค่ะคือมาดามต้องการที่จะมาสมัครมาตราสี่สิบอะค่ะต้องใช้ยังไงหรือทำยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวได้เลยค่ะ เดี๋ยวติดต่อเจ้าหน้าที่สักครู่นะคะ
ได้ค่ะ
นี่ค่ะ รับบัตรคิวแล้วก็เชิญนั่งรอเจ้าหน้าที่ที่หน้าช่อง สิบแปด นะคะ
หน้าช่องสิบแปดเหรอคะ ได้บัตรคิวเร็วไปนั่งท่าเจ้าหน้าที่ก่อนค่ะ ถึงคิวของฉันแล้วค่ะบัตรคิวเออหลักเดียวหนังแป๊บเดียวนี้เจ้าหน้าที่ว่องไวมากค่ะบริการดีประทับใจมากค่ะประกันสังคมจังหวัดนครศรีธรรมราชถึงคิวเร็วเดี๋ยวไปสอบถามข้อมูลมาตราสี่สิบค่ะมาค่ะ
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะคือมาดามอยากที่จะมาสอบถามนิดนึงค่ะ
ค่ะ
คืออยากที่จะสมัครมาตราสี่สิบอะค่ะ
ค่ะค่ะ
ต้องทำยังไงบ้างสมัครยังไงคะ
ถือบัตรประชาชนมาด้วยไหมคะ
ถือมาค่ะเดี๋ยวหาก่อนนะคะบัตรประชาชนเนี่ยเอาเป็นนางสาวหรือว่านายดีคะ
เป็นของคุณเองเลยค่ะ
แป๊บนึงนะคะเมื่อกี้ใส่มาแล้วโอ้นี่ค่ะค่ะค่ะพี่ นี่ค่ะะ
ค่ะ สักครู่นะคะ รับทางเลือกไหนดีคะ มี เจ็ดสิบ หนึ่งร้อย แล้วก็ สามร้อย บาทค่ะ
ค่ะ
เจ็ดสิบ บาท มีค่าขาดรายได้ ทุพพลภาพ เสียชีวิต อ่า หนึ่งร้อย บาทก็จะมีทุพพลภาพ กรณีเสียชีวิต แล้วก็ค่าทำศพอะค่ะ สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ แล้วก็มีเงินออมให้ ห้าสิบ บาท สามร้อย บาท มีเงินออมให้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เสียชีวิต ทุพพลภาพ แล้วก็เพิ่มสิทธิ์สงเคราะห์บุตรค่ะ
ค่ะ
สนใจแบบไหนดีคะ
นั้นมาดามขอหนึ่งร้อยบาทค่ะ
ค่ะ สักครู่ค่ะ
ค่ะ โอ้ยแบบนี้เนี่ยมาสมัครนานแล้วค่ะคุณพี่ขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวไปจ่ายเงินก็จ่ายง่ายๆช่องทางง่ายๆเซวงเซเว่นแอปพลิเคชันคือไม่จำเป็นต้องออกมาจากบ้านเลยก็ได้
ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะคะขอบคุณมากค่ะ
ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะ
ขอบคุณมากยินดีมากๆค่ะสาระดีๆเนี่ยเราต้องบอกให้ชาวบ้านได้รู้นะคะเพื่อชาวบ้านบางคนเนี่ยยังไม่รู้ต้องบอกค่ะของดีต้องบอกต่อค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ เฮ้นี่ถ้าฉันไม่มาประกันสังคมจังหวัดนครนี่ฉันไม่ใช่รู้ค่ะว่าข้อมูลทำมาปลื้มสมัครผันปลื้มมือสมัครง่ายนุค่ะเอาบัตรประชาชนใบเดียวให้เจ้าหน้าที่ค่ะเขาขี่ขี่เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวถึงก็บอกเรียบร้อยค่ะเอียวเป็นราคาเท่าไรได้สวัสดิการผันปลื้มได้ของดีแล้วมาดามก็ต้องไปบอกต่อค่ะนุเพื่อนไม่ใช่รู้กันที่นุค่ะเดี๋ยวไปบอกคนเดี๋ยวมาก